เก๊แท้นะครับ ถัดมานะครับตำแหน่งที่2นะครับ เป็นเส้นที่เหนือบ่าขึ้นไปเนี่ยนะครับ แล้วก็อยู่ใต้หูเนี่ยถัดลงมาหน่อยเนี่ยถัดออกมานะครับ เป็นรางรถไฟบริเวณเลข8ที่หัวเลข8เนี่ย88 ปีตรงเนี้ยเห็นไหมคำว่าหน้าหอหีบเห็นไหมนี่เห็นไหมเป็นรางรถไฟคู่เห็นไหม วิ่งนี่คมๆนี่เขาจะไม่แบนราบนะช่วงนี้นะครับ ที่ด้านหลังฮะเส้นนี้นะครับรางรถไฟหมายเลข3จะวิ่งอย่างนี้นะท่านดูนะ จะวิ่งจากตรงนี้นะใต้มณฑปนี่นะวิ่งทะลุยันนี่นะมาเส้นคู่นะครับ แล้วมาเหลือเส้นเดียวตรงนี้นะ นี่นะครับ วิ่งคู่ลงมาเลยนะ นี่ใต้มณฑปนะทะลุยันลงมานะเห็นไหมถัดมานะครับ ตรง ยอหญิงตรงนี้นะครับซึ่งอ่านว่าโรเนี่ยนะครับ จะมีเส้นคู่นะ สุดท้ายนะสำหรับด้านหลังนี่นะจุดที่3นะครับ สายฝนช่วงนี้ฮะท่านเห็นไหม